สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะคะ The Letter Post Service โอ้โหนะคะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันนะคะ เช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารดีๆนะคะ มีอะไรพิเศษมาฝากเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวขอทักทายท่านผู้ชมก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจเนาะนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ก็จะเจอนะคะ เปลี่ยนแปลงหน้าตาไปเรื่อยๆนะคะ ตามความสวยนะคะ ใครสวยมากก็จะได้ออกบ่อยนะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาชมแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเจอเราแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้นะคะ เราก็มีข่าวสารดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะวันนี้มีอะไรมาฝาก วันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ ส่งไปรษณีย์นะคะกับ The Letter Post Service ในประเทศนะคะ มีกี่แบบนะคะแล้วแต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงลูกค้าเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่าเอ๊ะส่งลงทะเบียนส่ง EMS เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วส่งอะไรได้บ้างกับ The Letter Post Service นะคะ สำหรับร้านรวบรวมบริการขนส่งของเรานะคะ The Letter Post Service นะคะ รับฝากพัสดุไปรษณีย์นะคะ ด้วยกันภายในประเทศนะคะ ด้วยกัน 3 รูปแบบนะคะ หนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของบริการ EMS ค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ยินบ่อยมากเลยใช่ไหมคะเช่นลูกค้าเดินเข้ามาส่งของน้องค่าส่งด่วนส่ง EMS หน่อยค่ะนะคะ บริการ EMS ก็คือบริการที่ส่งของนะคะแบบด่วนพิเศษของไปรษณีย์นะคะ โดยประมาณแล้ว 2-3 วันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบพื้นที่จังหวัดเดียวกันก็ประมาณ 2 วันนะคะ ก็จะได้รับซึ่งตัวนี้นะคะจะทำให้รวดเร็วมากลูกค้าได้รับพัสดุรวดเร็วทันใจนะคะ ราคาก็เริ่มต้น 32 บาทนะคะแล้วก็ส่งกับ The Letter นะคะ Drop off ของเราเริ่มต้น 37 บาท ซึ่งราคาก็ถูกมากเลยนะคะใช่ค่ะ
มากๆ
ส่งของนะคะ รับรองว่าถึงมือลูกค้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงเสียหายเนี่ยน้อยมากนะคะ ซึ่งทางไปรษณีย์เนี่ยดูแลดีมากเลย อันนี้ก็คือในส่วนของส่งพัสดุแบบด่วนนะคะ เรียกว่า EMS นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ บริการที่2นะคะ ส่งภายในประเทศนะคะ จะเรียกว่า Eco Post Eco Post เป็นบริการลงทะเบียนนะคะ ที่ทางไปรษณีย์นะคะ ได้พัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะ เหมาะสำหรับธุรกิจร้านค้าออนไลน์นะที่ต้องการประหยัดต้นทุนค่ะในการส่งสินค้า โดยเฉพาะนะคะในราคาที่ถูกกว่าเดิม ปกติลงทะเบียนเนี่ย ช่วงหนึ่งก็จะแพงอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ทางไปรษณีย์ก็พัฒนาขึ้นนะคะ ก็ปรับนะคะให้ราคาถูกลงให้เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ เริ่มต้นเพียง 25 บาทเท่านั้น
25 บาทเท่านั้น โอ้โห
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกสุดๆเลยนะคะ สามารถรับฝากพัสดุได้สูงสุดถึง 10 กิโลกรัม ใช่ค่ะ ก็คือราคา เบาๆเริ่มต้น25 บาทนะคะแล้วก็ถูกทั้งกล่องทั้งซองเลยนะคะสามารถส่งได้นะคะสำหรับลงทะเบียน Eco Post นะคะสำหรับใครที่เอ๊ะมองหานะคะอยากส่งพัสดุกับไปรษณีย์ราคาถูกก็แจ้งนะคะที่หน้าร้าน The Letter Post Service ได้เลยว่าส่งแบบลงทะเบียน Eco Post นะคะ และอีกรายการหนึ่งนะคะจะเรียกว่าลงทะเบียนไปรษณีย์นะคะได้สูงสุด2กิโลกรัมค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะหรือลูกค้าที่ส่งพัสดุเอกสารนะคะหรือว่าน้ำหนักน้อยๆนะคะก็เลือกส่งเป็นลงทะเบียนได้นะคะอันนี้ก็คือ3รูปแบบที่เราให้บริการผ่านหน้าร้าน The Letter Post Service ค่ะ อันนี้ก็คือข่าวสารนะ มาแจ้งนะคะสำหรับคนที่แบบเข้ามาชมไลฟ์เรานะคะก็ให้ความรู้ด้วยก็เป็นการไขข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะลงทะเบียนเนี่ยมันต่างกันยังไง
อ่า
Eco Post ล่ะคืออะไรนะคะ
ครับผม
EMS คืออะไรนะคะวันนี้ใครที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยก็จะทราบได้เลยว่าเอ๊ะแตกต่างกันยังไงนะแล้วเราจะเลือกส่งอะไรที่เหมาะกับเรานะคะ โอ้โหเป็นไงคะความรู้นะได้เพิ่มเลยนะคะอันนี้ก็คือในส่วนของที่เรานำมาอัปเดตวันนี้นะคะลูกค้าก็สามารถแจ้งหน้าร้าน
ครับผม
The Letter ได้เลยค่ะว่าอยากส่งแบบจะเอาเลือกเป็น Eco Post ลงทะเบียนนะคะหรืออะไรก็ได้นะคะตัวนี้ก็ส่งพัสดุถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยแน่นอน
ครับ
นะคะ เดี๋ยวข่าวสารต่อไปค่ะเราจะมานะคะบอกต่อนะคะแล้วก็แจ้งสำหรับลูกค้านะคะที่ขายสินค้า OTOP หรือเปิดศูนย์บริการสินค้า OTOP นะคะวันนี้เรามีโปรดีๆนะคะก็คือบริษัท The Letter Post Service จำกัดนะคะได้จัดกิจกรรมนะคะโครงการส่งเสริมสินค้า OTOP กระจายสู่ลูกค้าทั่วประเทศ นะคะวันนี้เราก็เปิดรับนะคะลูกค้าที่ขายสินค้า OTOP เช่นอาจจะเปิดร้านขายของฝากสินค้า OTOP
ครับผม
นะคะหรือผลิตสินค้าส่งศูนย์ OTOP หรือว่าเปิดศูนย์ OTOP ของตนเองนะคะอาจจะเป็นของ ชุมชนนะคะของตำบลหนึ่งอย่างเช่นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อ
ก็สามารถเข้ามาร่วมกับเราได้
อันนี้จะเรียกรถเข้ามารับที่ทางร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนะคะเรามีรถเข้ารับให้มีระบบการทำงานให้
ฟรี ฟรีหรือเปล่าครับ
ฟรีค่ะ
โอ้โหดีจริง
นะคะราคาสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจและทักเข้ามาแจ้งเรานะคะก็จะได้ไปในราคา999
ๆครับผม
บาทแต่ถ้า
แค่ 999
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็ได้ไปเลยนะคะเปิดร้านรวบรวมบริการได้เลยจะส่งของตัวเองก็ถูกนะคะหรือจะเปิดรับลูกค้าเพิ่มก็ได้รายได้อีก
ครับผม อืม
เพิ่มช่องทางอีก999 บาทลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ1ลูกค้าจะได้ระบบการทำงาน9ขนส่งด้วยกัน
โอ้โหเก้าขนส่ง
นะคะ9ขนส่งด้วยกันค่ะนอกจากนี้ก็มีรถเข้ารับให้มีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหลังบ้านให้ ครบเลยนะคะสำหรับใครที่เปิดสินค้า OTOP เช่นอาจจะขาย
นี่แค่เตรียมอะไรบ้างครับผม
เอาแค่เตรียมคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็หน้าร้าน
อ๋อแค่นั้น
ใช่ค่ะเครื่องปริ้นนะคะแค่นั้นเลยก็สามารถรับโปรนี้ได้เลยแต่พิเศษไปกว่านั้นคือเรามีลูกค้าที่เราได้รายชื่อมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อันนี้คือได้ระบบฟรีเลย
ฟรีเลยครับผม
โอ้โหนะคะใครเป็นผู้โชคดีรีบรับไว้เลย
ครับ
นะคะตัวนี้นะคะฟรีมากเลย สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะในส่วนของรูปแบบนะคะสินค้า OTOP เนาะก็สามารถถ่ายรูปนะคะสินค้าของเราหน้าร้านของเราหรือมีเอกสารยืนยันก็แจ้งเข้ามาในเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะหรือว่าติดต่อมา add ไลน์มาก็ได้นะคะโทรเบอร์มาก็ได้แจ้งเข้ามาได้เลยตัวนี้รับโปรนะคะ999 บาทนะคะได้ป้ายไวนิลด้วย
โอ้
ได้ระบบการทำงาน9ขนส่งนะคะแล้วก็ได้ในส่วนของรถเข้ารับ นะคะอาจจะขายหม่ำอยู่นะคะผลิตหม่ำส่งลูกค้าก็ได้นะคะผ้าไหมมัดหมี่นะคะได้นะคะผ้าขาวม้า
สะดวกสบายเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างเช่นว่าลูกค้าอาจจะมาซื้อของหน้าร้านเรานะคะเขาเป็นนักท่องเที่ยว
อืม ครับ
เขาก็ไม่อยากจะแบกของกลับใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อย่างเช่นหมกหม่ำเนี่ยอาจจะมีกลิ่น <laughs> นะคะอาจจะมีกลิ่นขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเหม็นเพื่อนนะปลาร้าหนึ่งตำบลเนี่ยค่ะ
อืม
นะคะก็สามารถซื้อแล้วก็ส่งกับขนส่งหน้าร้านเราได้เลย
มีทั้งค่าขนส่งเลยโอ้โห
ใช่ค่ะ จะเลือกขนส่งไหนก็ให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะเราก็บริการลูกค้าส่งไปถึงบ้านลูกค้าได้เลย
ครับผม อืม
นะคะ
ถึง2 วันก็ได้รับสินค้าแล้วโอ้โห
ใช่ค่ะ 1-3 วันนะคะไม่เกินนี้ค่ะส่งด่วนไปได้เลยนะคะปลอดภัยกับเราแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีหน้าร้านมี OTOP ก็รีบทักเข้ามาได้เลย
ครับผม
นะอันนี้ก็คือในส่วนของโปรลูกค้าสินค้า OTOP แล้วก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะโปรลูกค้าปกติก็มีพิเศษเหมือนกัน
ครับผม
วันนี้มีอะไรมาฝากคะ
คือถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับก็จะเริ่มต้นที่ 1,990 บาทครับผมจะมีป้ายไวนิลให้ชุดธงญี่ปุ่นแล้วก็ระบบการทำงานของเรา
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ของเรามี9ขนส่งครับผม
ว้าว
มีไปรษณีย์ไทยมีแฟลช TNT มี SCG True CJ Best SCG แล้วก็มีเคอรี่ด้วยเพิ่งเข้ามาเร็วๆนี้เลย
ค่ะ โอ้โห เพิ่งเข้ามาเลยเริ่มต้นเพียงแค่19
ครับผม
บาท
โอ้โหครับผมรวมทั้ง9ขนส่งไว้ในร้านเดียวเลย
ค่ะ
ครับผมแต่ถ้าเป็นแพ็กเกจใหญ่ขึ้นมาอีกเป็นแพ็กเกจ
ค่ะ
6,500 จะมีเครื่องชั่งให้
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องพิมพ์สลิป
โอ้โหเพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่ครับผม
มีเครื่องเสียบบัตรอีก
อันนี้จะอยู่ในแพ็กเกจ 19,000 ครับผม
อ๋อใน 19,000 นะคะโอเค
19,000 จะมี เครื่องอ่านบัตรประชาชน
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เครื่องพิมพ์ใบเสร็จ
ค่ะ
ก็กล่องซองชนิดตัวอย่าง
โอ้โหเพิ่มขึ้นมาอีก
เพิ่มขึ้นมาครับผมถ้าเป็นแพ็กเกจใหญ่ขึ้นมาอีกเป็นแพ็กเกจ 65,000 จะมีพนักงานไปอบรมให้ที่หน้าร้านเลย
ค่ะ โอ้
ก็ช่วยตกแต่งหน้าร้านให้1 วัน
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์พร้อมเปิดร้านเลยมีชุดคอมพิวเตอร์ให้
ค่ะ
มีเครื่องถ่ายเอกสารให้ โอ้โหอุปกรณ์เยอะแยะเลยครับผม
โอ้โห
แพ็กเกจนี้ใหญ่เลยพร้อมเปิดร้านเลยแค่เตรียมห้อง
ค่ะ อืม
เตรียมสัญญาณอินเทอร์เน็ตแค่นั้น
ค่ะเตรียมสองอย่างโอ้โห
ใช่ครับผม อันนี้จะเป็นแพ็กเกจ
ค่ะ
250,000จะมีเคาน์เตอร์เพิ่มเข้ามา
ค่ะ
ชุดคอมพิวเตอร์ให้2ชุด
อืม
ครับผมก็จะมีป้าย ติดหน้าร้านป้ายใหญ่เลย
โอ้โห คือทำป้ายใหญ่ให้เลยโอ้โห
ครับผม
อันนี้ก็คือได้ครบเลยใช่ไหมคะ
ได้ครบเลยแล้วก็จะมีแพ็กเกจ อีกอันนึงเป็นแพ็กเกจ10 10หรือว่า 1,010 บาทเป็นโปรย้ายค่ายสำหรับลูกค้าที่เปิดขนส่งอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
สามารถซื้อแฟรนไชส์ของเราเข้าไปเสริมร้านได้เลยครับผม
ค่ะ
แค่ 1,010 บาท
โอ้โห
ครับผม
คุ้มมากเลย
คุ้มมากเลย
1,010 บาทนะคะสำหรับใครที่นะคะอยากเข้ามาอยู่กับเรานะคะอยู่ภายใต้ความดูแลของเราก็เอาโปรนี้ไปเลย
ใช่ ใช่ครับผม
นะคะช่องทางการติดต่อล่ะคะเราติดต่อทางไหนได้บ้างเอ่ย
ติดต่อทาง Facebook หรือว่าทางไลน์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมหรือว่าโทรมาหาทางเราครับผมที่เบอร์
อ๋อ
066115 35111
ค่ะ
ครับผมหรือว่าเบอร์นี้ไม่ติดก็
12
066115 3512หรือว่าเบอร์นี้อีก
ค่ะ
066115 3513ครับผม
โอ้โหนะคะ
ติดต่อได้ทั้ง3เบอร์เลย
ใช่ค่ะนะคะเราก็จะรอให้บริการอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มเบอร์มาอีกค่ะเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าแบบโทรชนกันเลย
ครับผม ครับผม
นะเดี๋ยวเราจะเพิ่มเบอร์มาอีกนะคะตอนนี้ถ้าเกิดใครติดต่อไม่ได้นะคะก็ให้เปลี่ยนลงท้ายด้วย1213เนาะถ้า 11ติดไม่ได้ติดต่อไม่ได้นะคะเราก็จะมีทีมเจ้าหน้าที่นะคะให้ข้อมูลนะคะในการก่อนที่ลูกค้าจะซื้อเนาะ
ครับผม ครับผม
นะคะส่ง location เข้ามานะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบให้นะคะถ้าเกิดสามารถเปิดได้ไม่ทับซ้อนนะคะเราก็จะจัดส่งอุปกรณ์ให้เลยนะคะแจ้งลูกค้าจองสิทธิ์จัดส่งอุปกรณ์ให้เลยนะคะอันนี้ก็คือในส่วนของรูปแบบของเรานะคะเริ่มต้นเพียง
ครับผม 1,990 บาท
โอ้โห
ครับผม
นะคะ 1,990 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะซื้ออย่างอื่นแพงกว่านี้นะคะอันนี้เอาไปเพิ่มรายได้เนาะ
ครับ
นะเพิ่มช่องทางรายได้นะคะใครที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วก็เอาโปรนี้ไปนะคะหรือใครไม่มีอุปกรณ์เลยไม่ต้องไปหาซื้อเองนะคะก็เอาโปรเริ่มต้น 6,500 ขึ้นไปเราก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมเปิดร้านเลยลูกค้าเตรียมแค่คอมเนาะเคาน์เตอร์นะคะ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดลูกค้าที่แบบพี่ขี้เกียจไปซื้อเนาะพี่ขี้เกียจไปหาเคาน์เตอร์หาคอมเอา 65,000 ขึ้นไป
65,000ขึ้นไปครับผม
ใช่ค่ะขี้เกียจหาคอมนะคะแต่ถ้าเกิดว่า พี่ขี้เกียจไปหาเคาน์เตอร์อีกอะน้องนะคะเอา 250,000 ไปเลยค่ะ
250,000มาเลยครบชุดเลยครับผม
ใช่ค่ะเตรียมแค่ อินเทอร์เน็ตแล้วก็ห้องนะคะโอเค
อินเทอร์เน็ต ครับผม
นอกจากว่าลูกค้าจะได้ก้าวขนส่งไปแล้วลูกค้าก็ได้ในส่วนของระบบพรบ ขายพรบค่ะลูกค้ามาซื้อพรบขายได้นะคะระบบสินเชื่อค่ะ
ครับผม
แนะนำสินเชื่อได้ค่าคอมอีกนะคะภาษีค่ะนะคะรับต่อภาษีรถยนต์ของลูกค้านะคะแล้วก็รวมไปถึงประกันนะคะประกันรถยนต์นะคะหรือว่าเป็นสินเชื่อเงินติดล้อ
ครับผม โอ้โหเยอะเลย
โอ้โห เพิ่มช่องทาง
อ้าวแล้วก็มีอีกชำระบิลค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะให้บริการคนในชุมชนเนาะอย่างเช่นโอนเงินอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ครับผม
บางทีในชุมชนเนี่ยเขาอาจจะไม่สะดวกเข้าไปในเมืองเนาะไปโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้บริการเพื่อบวกเพิ่มค่าบริการได้
อืม ครับผม
โอ้โหอันนี้คือตอบโจทย์มากเลยเนาะ
ใช่ครับผม
นะคะนอกจากจะส่งของใช่ค่ะอันนี้คือสิ่งดีๆที่เรานำมาฝากวันนี้นะคะแล้วก็นะคะเหลืออีกเพียงแค่2วันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนลุ้นรับทองของประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะรีบไปลงทะเบียนเลยนะคะลุ้นโชค2ต่อนะคะก็คือเราไปลงทะเบียนนะคะในลิงก์ที่หน้าร้านเขาจะมี
สะดวกสบายเลย
QR code ให้นะคะเข้าไปสแกนแล้วก็ลงทะเบียนรับทองได้เลย
อืมครับผม
นะนอกจากว่าลูกค้าจะได้สาขาก็ได้อีกนะคะเป็นโชค2ต่อไปเลยรีบไปลงทะเบียนเลยนะคะของประจำเดือนตุลาเหลืออีก2วันเท่านั้น ใครยังไม่ลงทะเบียนนะคะรีบๆเลยนะคะเพราะว่าอันนี้คือดีมากๆเลยเพียงแค่เราส่งของเราก็ส่งปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้เรามีกิจกรรมให้สะสม
ครับผม
point นะเก็บคะแนนไว้แลกของรางวัลอาทิเช่นลำโพง ลำโพงบลูทูธนะคะชุดผ้าปูที่นอนนะคะเสื้อกันหนาวช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะไปสะสม
ใช่ครับผม
point เพื่อแลกของ รางวัลได้เลยนะคะที่อยู่ใน point ของเรานะนอกจากสะสม point แล้วเราก็ยังมีลิงก์ให้ลงทะเบียนลุ้นทอง
โอ้โหเปิดแบบ The Letter เนี่ยมีดีจังเลยครับผม่
ใช ค่ะครบหมดเลยนะคะนอกจากเราจะให้บริการลูกค้าแล้วก็ดึงชิงชวนเนาะนอกจากส่งของแล้วศูนย์เปล่า
ครับผม อืม
เรามาเก็บสะสม point ไว้แลกของดีกว่า
อืม
โอ้โหดีอะไรขนาดนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรีบๆเลยนะคะยังมีเวลาเหลืออีก2วันนะคะเพราะว่าคุณอาจเป็นคนที่โชคดีคนนั้น
2วัน
อย่างรอบที่แล้วนะคะก็สาขาที่อุตรดิตถ์ก็ได้รับไปแบบงงๆนะคะโทรมาได้รับทองอุ้ยลืมมาไปส่งของที่ไหน
ครับ
นะคะดังนั้นนะคะคุณอาจเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้นะคะรีบๆเลยนะคะ ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะที่รับชมพวกเราตั้งแต่เริ่มจนจบนะคะในช่วงสุดท้ายนี้นะคะขอฝากใช้บริการพัสดุนะคะส่งพัสดุที่หน้าร้าน The Letter Post Service ได้แล้วทุกสาขาทั่วประเทศ
ครับ
นะคะตอนนี้เราบริการให้ทั่วประเทศ 77 จังหวัดแล้วจ้านะคะเดินเข้าไปได้เลยนะคะก็จะเจอโลโก้แบบนี้นะคะ The Letter Post Service นะคะเราให้บริการด้วยกัน 9 ขนส่งกันเลยทีเดียวนะลูกค้าอยากใช้ขนส่งไหนก็เลือกได้เลยนะคะสามารถแจ้งได้เลยเราก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่มากขึ้นเนาะบางลูกค้าแบบสะดวกส่งขนส่งนี้นะคะอยากได้ขนส่งนี้ก็แจ้งได้เลย
ครับ โอ้เป็นตัวเลือกให้ลูกค้าได้เลย
นะ ใช่ค่ะเราก็ให้บริการลูกค้าได้นะคะแล้วก็ในส่วนของรับชำระบิลนะคะพรบภาษีประกันสินเชื่อนะคะเราก็มีให้บริการนะคะสินเชื่อเงินติดล้อก็ไปติดต่อได้นะคะผ่านหน้าร้าน
ครับผม
The Letter ได้เลยเดี๋ยวหน้าร้าน The Letter ประสานต่อให้นะคะลูกค้าก็จะได้ในส่วนของ การบริการที่ครบเลยนะคะยังไงฝากใช้บริการเราด้วย
ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับผู้ที่ประสบนะคะภัยอุทกภัยเนาะแล้วก็ ในส่วนของสถานการณ์โควิดนะคะช่วงนี้เราก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเข้าร้านส่งพัสดุก็อย่าลืมล้างมือเจลแอลกอฮอล์ใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะเพื่อที่ป้องกันตัวเองด้วย
ครับผม ครับผม
นะคะเราจะได้รักษาสุขภาพเราไปเราต้องรอดทุกซีซั่นนะคะ สำหรับเราสองคนนะคะวันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันอีกพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม
รู้ยังส่งของที่ The Letter ลุ้นโชคทอง2ต่อเลยนะ
รู้แล้วต่อที่1ลูกค้าต่อที่2สาขา
แล้วทำยังไงล่ะ
เมื่อเราไปส่งของใช่ไหมเราจะได้รับใบเสร็จแล้วลงทะเบียนในระบบหลังจากนั้นรอลุ้นรางวัลทุกเดือนผู้รับรางวัลส่งของที่สาขาไหนเจ้าของสาขาก็ได้รับรางวัลด้วยโชค2ต่อเลยนะ
รู้ยังส่งของที่ The Letter ลุ้นโชคทอง2ต่อเลยนะ
รู้แล้วต่อที่1ลูกค้าต่อที่2สาขา
แล้วทำยังไงล่ะ
เมื่อเราไปส่งของใช่ไหมเราจะได้รับใบเสร็จแล้วลงทะเบียนในระบบหลังจากนั้นรอลุ้นรางวัลทุกเดือนผู้รับรางวัลส่งของที่สาขาไหนเจ้าของสาขาก็ได้รับรางวัลกันด้วยโชค2ต่อเลยนะ
รู้ยังส่งของที่ The Letter ลุ้นโชคทอง2ต่อเลยนะ
รู้แล้วพอแล้ว